It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
ครับก็เพิ่งดูโชว์นะครับของ Spring Summer 2021 ของ Louis Vuitton เสร็จไปนะครับผมก็ สวยมากครับ ถึงแม้ว่าอันนี้จะเป็นคอลเลกชันของผู้หญิง แต่ว่าเราเป็นผู้ชายมาดูก็รู้สึกได้ถึงความสวยของคอลเลกชันรวมทั้งแบบว่า บรรยากาศของแฟชั่นโชว์ที่แบบ มีแบบทำเป็น green screen แล้วเราก็แบบพอมาดูย้อนหลังก็เห็นถึงความตั้งใจทำของเขาครับผมก็ถือว่าเป็นโชว์ของ Louis Vuitton อีกโชว์หนึ่งที่ผมว่า perfect มาก
น้อง สกาย ใส่หน้ากากอยู่นะครับตอนนี้ ใส่หน้ากากอยู่ตอนนี้
ใส่หน้ากากเหรอ
ใช่ฮะหน้ากากในฟิลเตอร์
ต้อง
โอเค
โอเควิดีโอด้วยนะครับต้นครับขอไฟหน่อย ขอไฟสักครู่นะครับ โทษนะครับโทษนะครับ โอเคครับครับผม3 2 1ครับผม